สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาตามหา ฉมวกครับผมนะ ที่เมื่อวานมาแทงปลาหลุดไว้ครับผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าครับเราจะมาลุ้นกันนะครับผม ลงแบบพิสดารนิดนึงนะครับผมนะ ใช่ไหม ไว้ ใช้ตีนสัมผัสนะครับผมนะ ถ้าดำคงไม่เห็นนะว่าน้ำขุ่นขนาดนี้นะ หยิบปลาไปคงจะไม่อยู่นี้ว่ะ เดี๋ยวฟุกนะครับผม ไม่มีวี่แววนะครับผม
มีหอยจับอยู่
ฮะ
มีหอยจับอยู่
ไม่มีแววว่าจะเจอแล้ว
มันไปทางไหนอะ
จะรู้ได้ไงเบง
ไม่เมื่อคืนนี้มันอยู่ตรงที่ไหน
นี่ไง พ่อกำลังหาอยู่นี่ นี่ไง
หอย
พร้อมปลาเลยเนี่ยฉมวกพร้อมปลา
ปลาช่อนปลาดุก
นี่เจอแล้ว ปลาช่อน โอ้โหกู้ได้ครับเนี่ย
ไหนโชว์หน่อยนี่
คุณผู้ชมครับเจอแล้วครับผมนะ
ปลา
โอ้โห
ไปทอดให้แต้มกินเลย
ปากกลางหัวเลยครับเมื่อคืนหลุดนะเนี่ย
แล้วตีนเหยียบเหรอเมื่อคืนเนี่ยเมื่อกี้นะ
โอ้โห
เมื่อกี้ตีนเหยียบเหรอหรือว่าไง
ดินเหยียบแล้วก็
มันจมลงตรงที่เดิมนั่นเหรอ
ใช่แล้ว อยู่ตรงนี้มันว่ายแบบนี้ นี่ปากกลางหัวเลยเนี่ย
ไปไม่ได้ มันไปไม่ได้เพราะมันติดหญ้ามั้งไปไกลไม่ได้
นั่นแหละ โอ้โห นี่ครับผมเมื่อคืนนะปลาทำพิษนะเนี่ย เกือบเสียฉมวกไปเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับผมนะ
โอ้นี่ลึก
สุดยอดสุดยอดกู้คืนครับผมนะยังไม่ได้ดำน้ำเลยเนี่ยโอ้
ไปตรงนี้ลึกเท่าอกไหมพ่อหรือว่าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ครับสุดยอดเลยครับผม พูดไปไม่เชื่อเนี่ยให้ดูหลักฐานชัดเจนแล้วเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้ดำลงไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้ทำเหยียบไปเฉย
เป็นอะ เอ็นอาหารแต้มค่ะเนี่ยอันนี้ไปตรงนี้ลึกไหมตรงสายยางตรง
นี่ ถังไปถ้าจะเอาก็นี่ถังนี้
เอ้า แล้วให้พ่อไปดิ
เนี่ย เอาพ่อไปเอาให้ได้ไป
ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาให้
ไม่ไรจะกินนะเดี๋ยวพ่อจัดการให้ หันกล้องมาด้วยเดี๋ยวเก็บสายบัวต่อเลยครับผมนะไม่ต้องไปแล้ว ยังถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่
เก็บสายบัวต่อเลยนะครับผมนี่ที่เราจะน้ำ
คราวนี้เราจะเป็นกล้องตกน้ำ
นี่จากน้ำลึกนะครับ เอาไม่อยากสายบัว
ตกลึก ก็เอาแค่กินนั่นแหละเอามา ไปผัดหรือว่า กับส้มตำ
น้ำลึกมากเลยตรงนี้
มันลึกอยู่แล้วตรงนั้นมันลึกนะ ไปฝั่งนี้ก็ลึกใช่ไหม มันไม่แห้งดอกมั้ง
กู้ได้แล้วมันต้องมีปัญหาแล้ว
ซื้อใหม่ดิ
กู้นะ
นี่เหรอมาเขี่ยขี้หญ้านี่ออกเหล็กนี่
ใช่ใช่ใช่
เมื่อคืนนี้เหรอเมื่อกี้นี้
เมื่อเช้านี่
มาไอ้ นี่อะไม้นี่เอา
ฮะ
เดินมานี่มาเอาไม้ ไผ่นี่ให้หน่อยนะลำนี้ให้หน่อยนะ
ก็พ่อเป็นคนเอาลงไปเมื่อกี้นี่
แล้วมันไม่เอาขึ้นมา เอาไม้ไผ่นี้ขึ้นมาให้ด้วยเอาไปทำค้าง เออนี่นะลำใหญ่ๆนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตะทอยตะทอยอยู่บ้าน
โอ้ยร้อนสัก4 ลูก3 ลูกนี้ไม่มีก็ไม่จมแล้ว
ตีนไม่ถึงน้ำเหรอ ไม่ท่วมหัวเหรอ
ตีนลอยอยู่ไม่เห็นนะ
ดึงไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้น เนี่ยดึงมากำไว้เลย
พาดใส่ข้างล่างเมื่อแรงก็มาฉับสักได้อีกเลย บัวมันใหญ่
เอาไปกำก่อน
โอ้ ค่ะไม่ต้องไปไกลแล้วนะสระยายอีทนี่มัน เป็นอดีตสระยายอีทไปแล้ว ฝั่งโน้นงามจังเลยนะ
เอายัง
พอแล้วไปเอาแค่กินก็พอแล้วมั้ง
พอแล้วทีหลังไม่พอ
ยาวอยู่นะ
ไม่พอค่อยมาเอาใหม่เนาะ
ค่อยเก็บได้ทุกวันนั่นแหละมีสายบัวเอา ไม้ขึ้นมาด้วยเอาไปพาด
ครับครับครับ
ไม้ลงนะสองอันนี้ก็เอาขึ้นมาได้มั้ย
พ่อก็ว่าแล้วปลามันไปไม่ไกลหรอก เพราะมันจมปักกลางหัวเลยเนาะ โอ้โห
สองอัน
ตรงนู้นลึกอะตรงนู้น
ตรงฝั่งนู้นไปมันก็ลึกอยู่แล้วแหละ
กู้ฉมวกกลับมาได้ นี่มันมีตัวอย่างนี้ให้กัดอยู่นั่น กัดเก่าเอาไว้ข้างบน
เดี๋ยวก็ชนกล้องล้มหรอก หนัก
นี่ครับผมนะอุปกรณ์กู้ เพื่อความปลอดภัยครับผมนะ เด่นแล้วปลาดีกว่า ข้ามคืนมานี่ มันหลุดเพราะว่าพ่อ
ชนกล้องตกน้ำเหรอ
เป็นว่าเสร็จเรื่องเสร็จราวครับผมนะ
หนักเว้ย
ครับในที่สุดก็กู้กันมาได้แล้วผมนะ
แกงใส่อะไรวะมีกะทิแต่ไม่มี
ฉมวกครับผมนะ
ปลาทู
แทงปลาหลุดเมื่อคืนครับผมนะ สายบัวไม่สายบัวมาแอคท่าหน่อย
โอ้ยอย่ามาเล่นนะ
แล้วก็ ให้พ่อถือมา นี่ครับผม ถือโอกาสเก็บสายบัวด้วยเลยครับผมนะ กู้ฉมวกแล้วก็เก็บสายบัว นะครับผมนะ ทูอินวันครับผมนะตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับ
นี่มัน
สายบัวยังมีอีกเยอะเลยครับสายบัวนะ เยอะมากเลยครับสายบัวดูครับผมนะ
ไอ้พวกตกปลามันเอาสายบัวขึ้นมาทำอะไรมัน
ดูครับสายบัวเพียบเลยฮะ พอได้กินนะครับผมนะ ผัดน้ำมันหอยครับผมแซ่บหลายนะผมนะแกงสายบัวใส่ปลาทูครับผมนะ แซ่บแซ่บนะ